นี่คือ su57 Felon เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 ของรัสเซีย ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเทียบชั้นกับ F-22 และ F-35 ของอเมริกาโดยตรง อย่ามองแค่รูปร่างล้ำอนาคต su57 คือผลลัพธ์จากประสบการณ์สงครามนับ 10 ปีของรัสเซีย มันไม่ได้แค่เร็ว แต่มันฉลาดและดุดันจนน่ากลัว ตัวเครื่องใช้เทคโนโลยี Stealth ลดการตรวจจับจากเรดาร์ บินได้เร็วถึงมัค 2 พร้อมพิสัยไกลเกือบ 3,500 กิโลเมตร และที่สำคัญคือ มันคล่องตัวมาก ด้วยระบบขับเคลื่อนแบบเวกเตอร์ 3 มิติ ทำให้เลี้ยว หมุน หรือหลบได้แบบสุดโหด su57 ยังมาพร้อมเรดาร์ AESA ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ และการเชื่อมต่อแบบ Network Centric พูดง่ายๆ คือ รู้ตำแหน่งศัตรูก่อน แล้วยิงก่อน มันสามารถพกขีปนาวุธร่อนระเบิดนำวิถี หรือแม้แต่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในอนาคตได้ แม้การผลิตจะยังไม่มาก และถูกวิจารณ์ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ แต่นี่คือรากฐานของเครื่องบินรุ่นใหม่ที่รัสเซียเดิมพันอนาคตไว้กับมัน su57 ไม่ได้เกิดมาเพื่อครองอากาศแค่ในสนามรบ แต่มันคือสัญลักษณ์ว่ารัสเซียยังไม่ยอมถอยจากเวทีอำนาจโลก นี่คือ